บัวฝากคนว่าเนาะ
บัวก็บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกเดี๋ยว
บ่
เอาน้ำนองหน้าเจ้าของ
เออเออเออโดยโดย บ่ต้ากินเบิดสองพัวเลย เนาะ
ฝากวัดทุกคนเนาะ
แม่นแม่น
เราก็วัดวัดตัวขางมันเนี่ยหาเส้น
วัดที่นี่เนาะ
วัดนี้บาดเอ้า โอ้ยเนาะ ถือว่าเฮือนน้องโมนี่พิเศษ พิเศษกว่าโมเลยเฮือนน้องโมนี่
ช่างเฮ็ดสิบ่แล้วดอกเฮือนหลังนี่ฮะ
ขีดเลย นั่นละ
เอาแบบเป๊ะเลยเนาะ
ขีดขีดขีดด้านพุ่นด้านพุ่นเออขีดด้านนี้ก็ได้เอาขีดด้านนี้ก็ได้
ด้านตัวนี้
อืม
ว่าอันนั้นถูกแล้วถูกแล้วกากบาทออกนี่
คือเก่าคือเก่า
ว่าว่ากากบาทออก
คือตัวนี้คือเก่านี่
บ่ทั้งนั้นนี่กากบาทตัวนี้
ทางเดียวเนาะ ทางนี้บ่ต้อง
เอา เอาเอาทางนั้นออก นั่นละมันมันจะเป็นเสาปาก
มาใส่เจ้าชน
เพราะว่าไล่อีกอีกรายการหนึ่งเนี่ยเบาเสียงเบาเสียงมาบ่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้เจ้าเลย
โดยโดยโดย
รายการหนึ่งเพราะเพราะมันจะได้สั่งเพราะว่ามื้อมื้อนี้เพิ่นขึ้นใน เพิ่นขึ้นรัดก็ขึ้นสัญญาแล้วเนี่ยมื้ออื่นมันจะได้ตีมัน มื้ออื่นมันอาจอาจจะได้ตีแบบว่า ยังกับตีปิดตัวมันแหม
โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมา ในเสาร์มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกะ มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็อยู่เนาะหน้าบ้านหน้าเฮือนของ สาวต้าบ่าวนมเพิ่นเอ้าโจมไปก่อนเนาะ อ่าไป อ่าซื้อกระเบื้องมาเพิ่มพี่น้องเอ้ยเนาะบ่พอสามแก๊ส อ่า กระเบื้องภายในบ่พอ บ่พอสามเหมือนกันภายในก็ได้ภายนอกก็บ่พอสาม มือ มืออื่นเนาะมืออื่นนี่เป็นมือวันเสาร์พี่น้องเอ้ยอาจจะ บ่ได้ขึ้นมาเนื่องจากว่าที่อยู่ทรงสการนั้นพอเบาเสียงพี่น้องเนาะ พ่อเฒ่าเบาเสียง ทางพ่อตาเราเสียชีวิตแล้ว หรือว่าจังได๋ทางเขาลุงช้างเพิ่นสิขึ้นมาบ่ล่ะ
สร้างก็ย่านจะไปน้ำ
อืมจำมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่โจ้ก่อนเนาะ อ่า
เราตีฝากเอา
อ่าเอากะ แล้วแล้วแต่ความสะดวกเนาะเอาละครับสบายดี
บางเทื่อเป็นบางเทื่อยัง
โดยโดย เพราะว่า มื้ออื่นนี่ได้วันเสาร์เนาะมื้อนี้วันศุกร์ อ่า ทรายนี่ก็หวังว่าคือสิพออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทรายนี่สิบ่หนักส่ำแห่ได้เวลาอัน เวลาปูพื้นนี่ แต่ว่าแห่นี่โอ้หนักขนาด อ่าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้หลังจากเมื่อได้เฮือนสาวต้าก็แว่เข้าคลินิกพี่น้องเอ้ย อ่ากี้ว่าสิบ่แว่ละ เดี๋ยวเอ้าว่าเนาะ อ่าจังใดก็โอ้กะบ่ไหวแห้งริวาเนี่ยมันเมื่อยลอยเข้าน้ำเส้นน้ำเอ็นพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ได้โอเคเนาะยังบ่ได้เต็มร้อยปานใดดอกแต่ว่า อ่ากระเบื้องมันบ่พอสินะจะให้เขาลุงเพิ่นใส่ก้นขี่รถจักรขึ้นมาคือโพดเนาะสาบแก๊สพุ่นนะ อ่าจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่ากะ ถือว่าเว้าก็ยังอยากอังแน่เนาะจักหน่อย พอดีเพิ่นใส่น้ำเกลือให้ถุงน้อยนึงแล้วก็ อ่าฉีดยาเข้าไปสามเข็มไข้แน่เมื่อคืนนี่บ้าเบากระโต แน่จักหน่อย บัดตื่นมื้อเช้ามาบัด ตายกับตูบหน้าแดงๆขึ้นอีกแล้วอ่ะใส่เบิดผิดยา กินยาอยู่กับมันมันมัน มันมันบ่ช่วงคือซักสำซักนี่ไวเนาะซักนี่ ซักซักนี่ไวได้ผลอยู่ กินเอานี่โอ้บ่อยากโอเคปานใด
ไม่ถึงมันเนาะ
แม่นแม่น เพราะว่ากินลายบัดคือว่าเจ็บปางเจ็บหยังนี่แหละพี่น้องเจ็บน้ำสวงน้ำหยังบัดคือว่าหาดน้ำคอน้ำหยังจะกินลายก็ได้ บันไดเฮานี่จักว่าสิบ่ได้แบบกันจัก ได้แบบอยู่บ่
เบี้ยวหน่อยหนึง
เบี้ยวบ่
นี่นี่
เออบันไดมันเบี้ยวก็ตัดเบอร์ๆออก
ก่อยปูนเลยปะ
อืม
ก่อยอยู่พื้นนะบัง
บ่ได้หลายขึ้นแล้ว นี่ลงเลยบ่
ก่อยนี่ถ้าพออ่ะ
มือมือนี้สิแล้วอยู่แล้วว่าติดนั่นก็เบื้องมันเนาะ
แล้วแล้ว
อ่าได้ได้ติดผาน้ำหยดเนาะได้ติดอันขอบน้ำหยด
ติดของ มื้ออื่นเธอได้แต่บามปั๊บพื้นนี่
ไปแล้ว
แบบแบบเพิ่นตัดมันคือง่ายเนาะโอ้ คือโลด โอเคเพื่อปูนเพื่อหยังแล่นออกมา อาจจะพอเอาไปเลยพุ่นเป็นไง
ฮะ
จะเอา
มันคือห้อง
เออ อ่าอ่า ยากไหมครับเออปึกเลย เสร็จ ปูนเขาก็ยังเหลืออยู่ ลูกหนึ่งกับ เครื่องกระสอบลงไปแล้วเนาะ ยังเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดยังไงอยู่เฮือนน้องโม
ดังบ่
เพิ่นน่ะ ย่อเสาดั้งบ่ ย่อเสาดั้งขึ้นบ่
คือดังมาจาก
อืมเนาะยัน
ในยัง
ยันอ่าย่อเสาดั้งถ้ายังขึ้นนั่นละ ไปอ่าไปเบิ่งนั่นนั่นดูอ่าคือว่ามือกล้องเขาคือว่ามีแนวฝากน้องมูพร้อมบ่เออไปไปเอาซะมาเนาะจะสิเป็นมือกล้องท่า ตะโนม อ่า มีอย่างน้ออยู่หั่น ย่อเสาซอยเพิ่นบ่
นี่บ่
ไม่โม้ ไม่โม้
ตัดนี้
ไม่โม้
ตัดนี้ผ่านี้
ตั้งขึ้นได้พี่น้องเนาะ
จับ
จับที่ยัวแมนโม้โม้
จับชี้หัว
อ่า ไม่ไม่อกไก่บ่ อันนี้เสาดั้งตัวใดเป็นไม้อกไก่เพิ่นว่า สรุปแล้วยังสรุปแล้วยังยังบ่จักอยู่ว่าไม้อกไก่ว่าตัวใดนะ
เจ็บแท้เลย เจ็บเลย
พอบ่ไม่จักว่าไม่อยู่พอเลย
ว่าเด้อเนาะ
บ่เศษมันซื้อ่เอาไม้มาก็เอาเศษมันพุ่น
ที ที่สิบห้า
สี่สิบห้า
เป็นโทรไปเรื่องโทรศัพท์มาเป็น
อันนี้ผมอันนี้ผมอันนี้ผมจะให้เฮ็ดไปแบบว่าให้
อืม
เป็นอยากเบิ่งแบบใหม่
วาดไว้เป็นตัวอย่างนะ
มานะมานะ
เออบอกมาโลด
งานนี้เอาช่างงงเลย
อ่าแล้วก็แบ่งสิบ แบ่งสิบห้าบาทแบ่งสิบห้า
ขึ้นมาสิบห้า
แบบนี้บ่
แม่น
ห้า
น้องโม ลงมานี่ดูผู้บ่าวมีแนวมาต้อนนี่ เบิ่งนี่กลัวนะตาสับลาบอยู่นี่
แบบนี้บ่
อืม
ชนนี่ก็แรงบ่
แบ่งตัวคะ
แบ่งมาสิบห้าคือกัน
ไปเอาไปให้เพิ่นก่อนท่านเนาะ ไม่เอาอันนั้น ว่าก็ถือลงมาตัวใหญ่แท้ยังบ่ทันตึกก็ได้ โอ้ อืม เฮ็ดกินบ่ อ่าเนาะ
สบายดีเด้
โดย
มีแนวมาฝาก
อ่าเพิ่นเอาบัวฝากคนว่าเนาะ
บัวก็บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกดอก
บ่
เอาน้ำนองหน้าเจ้าของนี่แหละ
เอ อเออเออโดยโดย บ่ต้ากินเบิดสองพั่วเลย เนาะ
ฝากวัดทุกคนเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่น
ฝากวัดตาแน่
บ่หยังอันน่ะ
ว่ากินก้อยปลา
เมียแน่
โอ้ก้อยปลาแล้วก็หัวหอยนะพ่อ
แม่น
โอ้มันคักดอกนั่นนี่เนาะ
เออ
อืม เป็นแต่ตุ้ยได้ช่างเฮือนน้องหมูนี่เนาะ
แม่
อ่า <laughs> ได้กินนาของดีๆทุกมื้อนี่คักอยู่ได้นี่
หิว
<laughs> หิวอ่ะ อ่าหิวลายก็เป็นกระเพาะช่างเพิ่นว่า
เด้อ
แต่ว่าโอ้ยเนาะเจ็บอ่า ช่วงกินอ่ายาลายน้องโมยโอ้ยกี่ขั้นฮอดอยากยืด
แม่นคือว่าเห็นบ่าวตาใส่สโลมบ่เมื่อคืน
แม่นวานนี่ไข้
โดยเป็นได้แค่นี้แหละ
นอก ดีขึ้นหน่อยนึงแต่ว่ามัน พาเพิ่นเอากะโหลมามื้อนี้น่ะเพราะว่าถ้าสิให้ทางห้านเพิ่นมาส่งเพิ่นบ่มาได้มันเล็กๆน้อยๆซี่นะ อ่าเพิ่นบ่เอามา อ่าก็เลยว่า
โอ้เขาบ่าวตาบ่มาแล้วอ่ะเพิ่นเป็นไข้
อ่าก็เลยว่าเอาถ้ามาก็ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายดอกมาก็พักผ่อนพี่นำนั่นแหละ
โดย
ถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่น
เอาเอาเฮ็ดกินซะซะน้องเฮ็ดกินซะเนาะ เอามือกล้องเจ้าบัดนี้อ่า แต่ว่าบัดยามเพิ่นสูบปุกๆอ่าบ่บ่ต้องอวยใจเพิ่นหลายเด้อ อ่าอยากติดเหลือง ว่ามีมีแต่ผู้ติดปุกๆเลยนี่ คอยเพิ่งคักแค่มึงเนี่ยเอ้าเนาะโอ้ยกำลังท่วงเลยนี่โดยสบายดีแม่ จังไดคือว่าเบิ่งคักแท้ หืม ฮะ เบิ่งเป็นจังไดแบบว่าเป็นแต่งงอยู่บ่ ฮะ แต่งงอยู่โอ้เนาะ นี่นะเอาเบิ่งกว่าขนาดสร้างเพิ่นยังเก่าหัวยังงอกด้วยนี่
เข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่
เป็นจังไดพอ
เข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียน
อืม
นี่
แล้วก็วัดวัดขึ้นมาสิบห้าเส้น
มาสิบห้า
ถือว่าเอาตามแบบเพิ่นเป๊ะเลยเนาะ
โอ้ยพ่ออยากให้มาหมดแล้วนำใกล้ๆกันนะ
สี่บอกเลยเนาะ
สิบห้าสิบห้า
นี่
สิบห้า
มาบ่ สร้างก็สร้างก็สิลืมเป้าแล้ว
เออ
<laughs> สร้างที่เดิมเปล่าสิ โอ้ถือว่าแต่ละเช้านี้เอาเอาแบบอ้ายเพิ่นว่าเป๊ะเลยบ่นี่
อืม
โอ
อืม้
เนาะ
วัดขึ้นไปอีกวัดขึ้นไปอีกสิบห้าเส้น
เอาอยู่เลนกลางมันก็ได้มันจังบ่เห็นกว้าง
ไม่
เห็นว่าเห็นเราเพิ่น อ่า
สิบห้าสิบเจ็ด
โอเค
ครับเรา
อืม
วัดเอา อ่าเราเราก็วัดวัดตัวขางมันเนี่ยหาเส้น
วัดอยู่นี่เนาะ
วัดนี้บาดเอา
ครับ
โอ้ยเนาะ ถือว่าเฮือนน้องโมนี่พิเศษ พิเศษกว่าโมเลยเฮือนน้องโมนี่
ช่างเฮ็ดสิบ่แล้วดอก
อ่า
เรือนหลังนี่ฮะ
ขีดเลย นั่นละ
เอาแบบเป๊ะเลยเนาะ
ขีดขีดขีดด้านพุ่นด้านพุ่นเออขีดด้านนี้ก็ได้เอาขีดด้านนี้ก็ได้
เออขีดด้านตัวนี้
ไอ้
อืม
ว่าอันนั้นถูกแล้วถูกแล้วกากบาทออกเนี่ย
คือเก่าคือเก่าคือ
บ่บ่กากบาทออกครับเออเออบ่บ่ทั้งนั้นบ่นี่กากบาทตัวนี้
คือตัวนี้คือเก่านี่
ทางเดียวเนาะ ทางนี้บ่ต้อง
ครับเอาเอาครับเอาทางนั้นออก นั่นละมันมันจะเป็นเสาฝากอยู่ข้างพุ่นนะ
มาใส่เช้าชน
เออเสาชน
ตัวนี้เช้ากลาง
เออตรงเสากลางเข้าใจแล้วบัด
เออ
เข้าใจแล้ว
บ่บ่แม่น
หืม
ตัวนี้จะเป็นตัวตัวนี้แขนล่างตัวริมเลยเด้อ
หากำลังจะเข้าใจได้บ่แม่นอีกแหละ
แมนแมนเข้าใจแล้วถึกแล้ว
เออ ทางบ้านเลยเอิ้นอยู่ชน
เออ
เออตัวริมอยู่ชนทางบ้านเออ
แล้วถึกเช้าชนเช้าคอก
เสาขอกนะ
เออนั่นละ
เออ
เออ
เช้าคางสองเสานั่นสิเป็นแบบนี้หมด
เออแม่นถูกต้อง
เออตัวนี้นะถึกอยู่ทางกลาง
แม่น
อ่า ถือว่าตัวนี้นี่นีบ ไม่ห้อยนีบไม่นี่ไม่ห้อยคู
แม่น
เออ
อ่า
เท่านี้บ่หรือว่ายังอีกบอกมา
หมดแล้ว
หมดเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าไอ้ตัว เลื่อนเลื่อนไปตัวแรก
ทำอยู่ได้เข้าโรงเรียนนะพอ
ตัวไหน ตัวนี้
ตัวแรกเลย ครับ
อืม
เขาเออเข้าใจแล้วตัวนี้
ตัวแรกตัว ตัวตัวแรกนี่มันมันจะได้ใส่ทั้งหมดหมดทั้งหลังนี่อยู่ประมาณสิบตัว
แมนแต่ละคู่ต้องได้ใช้
สิบ
ครูไหมครูไม่ห้อยนะ
แม่นใส่
เออ
เราก็ตัวตัวตัวสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็ได้ได้ใส่เหมือนทุกตัวคือกัน
โมโมนี่ได้ใช้ทุกตัว
แม่น
เออ
เห็ดบ่คือกัน
เอามา
กันนี่
ตัวกลางนี่ได้ใช้ตัวเดียวเออลายแล้วก็สองทางข้างนี้
ตัวตัวนี้ได้ใส่สองอัน
แมน
ตัว
สองตัวตัวนั้นสี่
ชุมนั้นสี่
ตัวตัว ตัวนั้นสี่
แมน
ต้อง
เออ
อ่า
ตาเห็ดตาเพิ่นมากเด้
เลยแต่ว่า
แบบ
พอถ้าว่าเนี่ย
เอิ้นบ่คือกันชื่อแบบคือกันกับบ้านเฮาเนาะ
เออคือกัน
ถ้า
คือกันเหมือนนี่ต่างแต่ว่าเอิ้นเว้าบ่คือเดียว
เอิ้น เออ
เออ
อืม
คือกันหมด
แบบแบบ แบบ แบบแบบสร้างนี่ออกออกออกความคิดบ่ได้นะ
เออ
ตัวนี้
อยากอยาก
ตัวนี้สร้างก็ใช้คือกัน
อ่าใช่ป่ะ
บอกเข้าใจอัน
เออเข้าใจแล้ว
เออแต่แต่ใช้คือกัน
อยากถามว่าไม้อันขอถามในไม้ขาไก่นะมันเป็นไม้ตัวไหน
เด้ไม่
ไม่อกไก่
ให้ได้เห็นบ่
องค์ไก่นะ
เขาตกแปรเด้
ดังนั่นบ่
ไม่หกใกล้กับไม่ ไม่หกใกล้กับไม่รัดหัวเสานั่นละ
โอ้
<laughs> แม่นลัดหัวเสา
เออดังดัง
ไม่รักตั้งมันนั่นแหละ
เออ
แล้วชิญัวเอิ้นชิญัวคือกันเนาะ
สัญญาสัญญาเนี่ยเขาเอิ้นจัดอัน
โอ้จัดชั้นจัดชั้น
จัดสรร
จัดชั้น
ที่โยพางเพิ่นก็สั่งคือกัน
เออเอามีตาเหตุชุดตัวนี้หมดแหละตัวได้บ่นะกะ
สร้างเฮ็ดเขาก็ใช้คือกันหากเพิ่นสั่งมาโลด
บอกไม่
อืม
เพิ่นยันบ่เฮ็ดนี่
ยันบอกเข้าใจกัน
แต่ก็เฮ็ดคือกัน
เนาะ
เออสิเป็นแบบนี้แหละมันมัน
ผมเลยอยากอยากอธิบายให้ฟังว่าเราก็เออถ้าโอเคแล้วก็
มันเฮ็ดจังไดมันสิสิอยู่ตัวนั้นกับตัวนี้เด้ เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดคือกัน
หาหลัง
สบายใจอยู่บ่
เฮ็ด
เออแล้วเฮ็ดตัวใดมันสิงาม
โตเนาะเจ้าก็
บ่อันสำหรับเจ้าสบายใจอยู่บ่
เออได้ได้ได้ผมเป็นหยัง
เออก็บ่ขัดข้องบ่
บ่
ดีดี
ได้หากมัน
คัดคอ
เว้าบ่อยากเข้าใจกันบ่
เออ
แต่
ได้เพราะว่า
แต่ว่าแต่ว่างานนี่สิช้าหน่อยนึง
เอิ้นบ่คือกันซื่อ
เด้อก็ช้าแหน่แบบนี้แหละช้าไปช้ามา
เออ อ่าแต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดแบบเพิ่นนี่ถ้าว่าได้แบบเพิ่นเว้านี่แม่นเป๊ะเนาะแม่นเป๊ะตามแผนเพิ่นเว้าเนาะ
เออ
แม่นปีตามแผน
เฮ็ดอันหนึ่งเฮาให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เออ อ่าอ่า
มันก็ช้ามานำโอกาสก็เลย
อ่า
เออถ้ามันพลาดมาแล้วบ่ได้นี่โอเคแล้วตัวนั้น เฮ็ดคือเว้าภายดัง
มันคักแล้วเนาะ
ได้แล้วว่าสิแล้วแล้วว่าทอดังแล้วในเฮือนนี่ว่ามาอีกตัวนี้อีกบาทนี่
ว้าว
เอาสูตรนี่
โดย
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมจะคุยธุระน้ำจักหน่อยเด้อเดี๋ยวจะจะพูดอ่ะเดี๋ยวผมจะคุยธุระน้ำ
โดยโดยโดยไอ้ <laughs> สบายดีเด้อ
เพราะว่าเพราะว่ารายอีกอีกรายการหนึ่งเนี่ยเบาเสียงเบาเสียงมาบ่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้เจ้าเลย
โดยโดยโดย
รายการหนึ่งเพราะเพราะมันจะได้สั่งเพราะว่ามื้อมื้อนี้เพิ่นขึ้นใน เพิ่นขึ้นรัดข้อขึ้นสัญญาแล้วเนี่ยมื้ออื่นมันจะได้ตีมัน มื้ออื่นมันอาจอาจจะได้ตีแบบว่า
นี่ยัง
ยังกับตีปิดจัวมันไหม
โดย
โอ้ยังยังเด้อ
อืมเพราะว่าตัว ตัวตัวหลังใหญ่นี่ถ้าเพิ่นขึ้นเสร็จแล้วนี่มันต้องตีปิดจัวเลยนะ
ที่ปิดจั่ว แบบใดวะ
ตีปิดจัว
อืม
อัดทวน
อัดทวนบ่อ้ายอัด
ปิด
อัดอัดอัดทวนบ่
อัดทวนนะอัดทวน
โอ
เอออัดทวน้
อัดทวนคือตีปิดจัว
เออปิดจัว
โอ
อัดทวน
้ อาสิให้สิให้ช่างมื้อนี้บ่หรือว่ามื้อมื้อใดก็
ตีปิดจัว มือมืออื่นก็ได้มืออื่น
เปล่าได้
ยังบ่ตาย
ก็ได้
บ่
เออเพราะว่า
ยัง
ยังยังยังบ่แล้วง่ายเนาะ
คันว่าจะนะเฮ็ดแล้วมันเลยไป
ช่างคนกล้าช่าง
อ่า
แล้วมันเลย
บอกคน
อ่า
อยากจะช่าง
แล้วโค้ง
จังจังอัดเออแล้ว
อัดเว้าในนั้นพอ
แล้วโค้งตัวนั้นยังขึ้นไปอัด
โค้งมันเลยทั้งทั้งอันน้อยอันใหญ่
เออ
จังอัด
บ่
หา
อัดแล้วใครแน่เฮาอัด
มันเพราะว่า
เฉพาะอันใหญ่ขึ้น
อย่างเดียวเลย
ยันบ่ทันกับมุงเด้มันทันกับมุงเด้
ขึ้นอันใหญ่มันจบก่อน
ขึ้นอันใหญ่มันตกก่อน
เออนั่นน่ะก็ได้
ยันกระเบื้องยันนั้น
ขึ้น
กระดาษเปื่อย
ขึ้นอันใหญ่นี่ให้มันจบ
ยันบ่ทันได้มุง
ได้ได้
อัดทวนแล้วจังค่อยมาจังค่อยมาต่อยหลังน้อย
ได้ได้ได้
มัน มันจะเฮ็ดมันมันจะเป็นทีละสเต็ปนะ
อืม
โดยโดย
เออ
อ่าเอาเดี๋ยวจบคลิปจักหน่อยโทรมาลบมาหลังไมค์ก็ได้ <laughs> อ่า
เออเพราะว่าอัน บางทีก็มือแรงหมดละ มือแรงหมดละ
โดยโดยโดยไปแรงก็ได้ใช่
เออ เป็นไงเศร้าไข่หรอบ่
ยังยังยังบ่เช้าแต่ อ่าผืนสังขารมาว่าแล้วก็ได้ <laughs> แก้สังขารเจ้าของมานี่แหละ อยากให้
อืม
อยากให้มันแล้วไวๆเพราะว่ามื้ออื่นนี่
อืม
อาจจะบ่ได้ขึ้นมาก็มียันสิได้ไปส่งสการทางพ่อเฒ่าบ่เสียงคือกันนั่นละ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องสร้างคลองนะมันสร้างเพิ่นได้อยู่เพราะว่าเฮาเฮาสร้างเฮาแล่นขึ้นมาหลังก็ได้
อืม
สั่งอะไร
อ่าแต่ว่าเพิ่นบ่แล้วดอกมื้อนี้น่ะเนาะสร้างเนาะ
โอ้ยมันบ่จักมือได้แล้ว
ว่า สามเดือนพุ่นสร้างเพิ่นว่า
ช้าช้า
เออ
ค่อยเฮ็ดไปเพิ่นว่า
เออ
<laughs>
เออ
เอา
โอ้เนาะอ่าถือว่าถ้าว่าได้ตามแบบอ้ายว่านี่แบบเป๊ะบ่มีบ่นตีเลยนะ
เพราะว่าที่บอกเพิ่นเฮ็ดนี่นะเพิ่นเพิ่นสิได้แบบว่าเพิ่นสิได้เปลี่ยนแปลงฝีมือเพิ่นนะ
สร้าง โดยโดย
เพิ่นสิได้พัฒนาแบบว่าเออ อันนั้นอันนี้เขาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ไปแล้วของซั่นนะ
โดยโดยโดย
เพราะว่าสูตร สูตรตัวสูตรกับตัวนี้มันสูตรเฮ็ดอยู่เมืองไทยเลยล่ะ
นี่
โดยโดย
ออกมานี่ เป็นคือบ้านหลังเป็นที่บ้านเมืองไทยเลย
โดยโดย
เนี่ยอันนั้นก็เช้าดังแล้วเป็นไร
อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่อ่าคักอยู่
ไม่การมากับเช้าดังแล้ว
ยังไม่ปลดดิ
มีครบ
แต่ว่าบางอย่างแล้วมันเอิ้นบ่คือกันแล้วมันงงอ่าผู้เพิ่นเฮ็ด <laughs> อ่าเอิ้นบ่คือกันไม้นั่นไม้นี่แต่งงเพิ่นว่า อาจจะ
อ่าอ่า
ช้าแน่หน่อยนึง
อืม
โดย
ก็คืออัน ก็คืออันไม่รัดข้อเสานั่นล่ะ
โดยโดย
อยู่อยู่ลาวก็เอิ้นรัดข้อหนึ่งรัดข้อสองมันว่าล่ะไม่คือไม่ค้างไว้ซั่นนะ
ยังไม่เห็นว่า เออเอาไปก่อนก็ได้
เออโดยโดยเอาเบาเบาเบานุ่มเพิ่นสิเมื่อแหละเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้เพิ่นก่อนเด้อ
โอเคโอเคนั่นล่ะ
ครับครับเอาไปแล้วโทรมาเครื่องผมก็ได้ครับ
โอเค
ครับครับสวัสดีครับ <laughs> อ่ะเบานุ่มเออโทษเนาะ พี่น้องเอ้ย ถือว่า ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ ถือว่าเคลียร์กันลงโตแล้วบ่ อ่ามาเบิ่งดูท่านเนาะ เป็นตาสิได้เป็นไผ่บ้านโคกอยู่บ่นี่ สิต้มบ่เนาะนี่ อ่า โอ้ยเนาะ พี่พี่พี่มาเจ้าเนาะ ข่อยสิเป็นมือกล้องให้ก็ได้ ข่อยเมื่อยแล้วข่อยนั่งก่อนก่อนมานี่ เออ สิเฮ็ดอิหยังให้อ่าช่วยหยังอยู่บ่นี่
บ่เป็นหยังก็ได้
เอ ออ่านั่งนั่งเบิ่งซื่อๆก็ได้เนาะ อ่าใครอยู่เฉิน ว่าแรกต้นเบี้ยงพริกเอาพริกหยังก็น้องโม เบี้ยงพริกพริกหยัง พริกงานหรือดอ
ยังไม่ ข้อยบ่ฮู้
บูครับ เอาสากวัดแม่ตึกตึกตึมเลยแหละ
ย้านเพิ่นบิด
เออ
สิรอดอยู่บ่นี่นะ
โอ้ย อ่าผู้หนึงอันนี่กับผู้หนึงเอาสากเคาะแล้ว ระวังมันจ่อยใช้มือใด คักกะลีเฮือนน้องหมูนี่เนาะอ้ายเราโทรมาคุมงานแบบตลอดเลยเนาะ
โดย
อ่าดู แบบบ่ให้พลาดเลยนะพี่น้อง เราว่าพอได้เปลี่ยนสีมือเราว่าเพราะว่า ผลงานอยู่ไทยกับผลงานอยู่ลาวมันค่อนข้างที่ว่าแตกต่างกันอยู่ อ่า เอาเอาพอหยอกที่ได้น้องมวยตามสบายเด้อ
โดย
อ่าไปแล้วก็คือจะได้ อ่ากลับก่อนพี่น้องเลย อ่าโถเนาะ ต้นของข้าวนี่อีกสิบปีข้างหน้าก็ได้กินหมากแหละเพราะของข้าวมันค่อนข้างที่ว่า อ่านาน เป็นหมากแน่พี่น้องเลย <laughs> เนาะ เพิ่นยังกบอยู่ยังบ่ได้แล้วง่ายดอกเพิ่นว่ามื้อนี้ อ่า เออ โอ้อ้ายเพิ่นโทรมาเนาะพี่น้องเนาะเอ้าจังใดคือสิได้จบคลิปก่อนจ้ะขอคุยกับอ้ายเพิ่นก่อน จังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย